มาเริ่มต้นคลิปที่สองกันนะคะนักเรียน ในคลิปนี้นะคะก็จะมีคำสั่งเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนทำงานได้มากขึ้นนะคะอ่ะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาอีก มาต่อกันเลยนะคะนักเรียน ในคลิปที่แล้วนะคะครูลืมบอกนักเรียนไปหนึ่งอย่างก็คือ ถ้านักเรียน ไม่มีตัวแอปตัวนี้จะทำอย่างไร ถ้าไม่มีตัวนี้นะคะก็ให้ไปดาวน์โหลดมานะคะไปดาวน์โหลดมา ก็จะเข้าที่ Play Store ใช่ไหมคะเข้าที่ Play Store แล้วก็ตรงนี้ก็จะพิมพ์คำว่า Word ลงไปแล้วนะคะ อ่า Word ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปติดตั้งมาก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะหน้าตาก็จะคล้ายคลึงกันนะคะ อันนี้คือใน Android นะคะเอ่อ Android นะคะ ถ้าเป็น iOS ก็ เข้าไปโหลดจากที่ที่เป็นแอปของนักเรียนนะคะหน้าตาก็จะคล้ายๆกันตอนนี้ครูข้ามตัวนี้ไปนะคะ อ่าแบ็กกลับไปแล้วนะคะ กลับมาอยู่หน้านี้อ้าวเหมือนเดิมค่ะตอนนี้เดี๋ยวครูจะเปิดหน้าต่างของ Microsoft Word ที่เราทำไป เมื่อครั้งที่แล้วนะคะขึ้นมา แล้วก็จะ บอกวิธีการแก้ไขนะคะ อันดับแรกเลยก็เข้าไปที่แอปของมันก่อนนะคะเข้าไปที่ Office เหมือนเดิม พอมาอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเราเคยทำงานไว้แล้ว ก็จะเห็นนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีอยู่ตรงนี้นะนะคะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ครูต้องการให้นักเรียนดูก็คือตัวนี้นะคะตัวนี้ ตัวนี้คือสถานที่เก็บนะคะที่เก็บงานของเรา ของครูเนี่ยจะเก็บไว้ที่ OneDrive นะคะ ส่วนของนักเรียนเวลาที่เก็บไว้ที่ไหนนักเรียนต้องดูตรงจุดนี้ด้วยนะคะ เวลาที่เอางานมาส่งครูจะได้เปิดเจอนะคะ อ่าวิธีการ กดเข้าไปที่ ไฟล์ที่เราต้องการแก้ไขเลยเราก็จะเจอกับตัวนี้นะคะ พอเข้าไปตรงนี้แล้วนะคะนักเรียนเห็นรูปดินสอไหมเอ่ย รูปดินสอ ตอนนี้เราจะมาแก้ไขงานหรือทำงานต่อนะคะให้กดที่สัญลักษณ์ดินสอตัวนี้นะคะ อ่าตอนนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าต่างงานตัวนี้แหละนะคะ เออหน้าตามันเปลี่ยนไปไหมคะตอนนี้ ดูมันเต็มเต็มจอยังไงก็ไม่รู้นะคะ เรามีมุมมองหลายมุมมองนะคะตอนนี้ไปที่ ตัวเมนูนะคะ เปิดเมนูที่ซ่อนอยู่ขึ้นมาลองดูที่เมนูมุมมองนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง จะมีอยู่สองตัวนะคะนักเรียน มุมมองอุปกรณ์เคลื่อนที่ อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ดูง่ายขึ้นนะคะ ดูง่ายขึ้น กับอีกตัวหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ มุมมองก็เป็นมุมมองเค้าโครงเหมือนพิมพ์นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ตัวนี้เราสามารถย่อหรือขยายหน้าต่างเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ เนี่ยขยายมันขึ้น เห็นไหมคะ หรือว่าจะลดมันลง อันนี้คือการลดมุมมองเฉยๆนะคะ นักเรียน ไม่ได้ลดหน้ากระดาษนะ หน้ากระดาษที่เราได้ ถ้านักเรียนเอาตัวนี้ไปสั่งพิมพ์งานออกมา ขนาดก็จะเท่ากับกระดาษ เอ สี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ เราจะมาลองใช้เครื่องมือตัวอื่นกันอีกนิดนึงนะคะ แต่ยังคงครูยังคงให้นักเรียนใช้เมนูแทรกอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาดู ในในเมนูแทรกนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แทรกรูปภาพเราแทรกไปแล้วอ่าลองแทรกรูปร่างดูซิ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับในเครื่อง พี ซี แหละนะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะใช้เป็นเนาะนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อยากได้ตัวไหนก็เลือกมาเลย เปลี่ยนสีได้ไหม ได้นะคะ คลิกลงไปจะเอาสีอะไรนะคะ เส้นกรอบมีไหม นะคะ เอามีนะคะ ตัดข้อความอะไรเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้สไตล์รูปร่าง จะเอาอย่างไรนะคะ ก็มีมาให้เราเลือกเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ อ้าว มีอะไรอีกนะคะ ในแทรก แทรกตาราง แทรกกล่องข้อความนะคะ เอามาดูแทรกกล่องข้อความ กดลงไปนะคะ แทรกกล่องข้อความ มีตัวเดียวนะคะ มีอันเดียว นักเรียนย่อขยายได้นะคะ กล่องข้อความ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความใส่ลงไปได้เหมือนเดิมนะคะ คลิกเข้าไปข้างใน กดลงไปนะคะ หลายๆครั้งหน่อย อ่ะ แล้วก็พิมพ์ข้อความได้ตามปกตินะคะ เนี่ย หายไปไหนแล้วนะคะ อ่ะ มากดที่หน้านะคะ เอากล่องข้อความครูเมื่อกี้นะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ ใส่สีให้กล่องข้อความได้ไหมนะคะ เนี่ย กดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ พอมีจุดๆพวกนี้ขึ้นมา อ้าว โทษทีนะคะ พอมีจุดๆพวกนี้ขึ้นมา นักเรียนก็เติมสีใส่ลงไปได้ เลือกสีลงไปนะคะ อยากได้สีอะไร ประมาณแบบนี้นะคะ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ เอาไว้เวลาที่นักเรียนอยากพิมพ์ข้อความแล้วก็อยากเอามันมาวางแบบอิสระเสรี ไม่อยู่ตามเส้นตามอะไรพวกนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งงานเอกสารของเรานะคะ กดข้างนอกหนึ่งครั้งนะคะ ตัวที่เราทำไปเมื่อกี้ก็จะเป็น อยู่ในเมนูแทรกนะคะ เดี๋ยวตัวอื่นๆนะคะ เอาไว้ในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป เอาตอนนี้ไม่แทรกแล้วนะคะ ให้มาดูอีกตัวหนึ่ง เมนูวาดนะคะ วาด วาดด้วยเมาส์หรือการสัมผัสนะคะ ตัวนี้ ใครมีฝีมือนะคะ ลองดูนะคะ เลือกความหนานะคะ จะเอาหนาแบบไหนนะคะ อ่าลอง ลอง ลองวาดขึ้นมาเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ เลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย นะคะ ตอนนี้ครูเติมรูปไปแล้วนะคะ แล้วถ้าวาดไปแล้วจะลบล่ะ อยากลบแล้วไม่อยากได้แล้วนะคะ อ่า คลิก เลื่อนเลื่อนหามันหน่อยนะคะ นักเรียน เนี่ย พอครูจิ้มลงไปตรงไหนก็เป็นไงคะ เกิดตัวนี้หมดเลยนะคะ ให้ ให้ กดที่ วาดด้วยเมาส์หรือปากกาอีกหนึ่งครั้งนะคะ นักเรียน แล้วมันจะกลับมาเป็นตัวปกตินะคะ แล้วก็เลือกยางลบนะคะ เลือกยางลบ ลบไป อ่า ครูย่อ ย่อมันกลับลงได้ไหมเนี่ยนะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มุมมอง เขาคงเหมือนพิมพ์ โอเคนะคะ อ่า แล้วครูก็ไปที่มุมมองใหม่นะคะ วาด ยางลบค่ะ ลบซินะคะ ลบ ทำอะไรไว้ต้องลบให้หมดนะคะเนี่ย เมื่อกี้ไม่น่าทำเยอะเลยนะคะ เอ ลบยากจัง ครูไม่ลบได้ไหม อ่า มันหายไปแล้ว เห็นไหมคะ เมื่อกี้ครูไม่ได้ดูนะคะ รู้สึกจะไม่ยอมลบให้นะ จุดพวกนี้ อ่า ไม่ลบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ลบก็ไม่ลบนะคะ แต่นักเรียนห้ามทำอะไรมาแบบนี้ให้ครูนะนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้วาดด้วยเมาส์หรือการสัมผัสได้ ใช้ตัวปากกาได้นะคะ ใช้ปากกาไฮไลท์ได้นะคะ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่อย่าเผลอไปกด เครื่องมือแก้ไขโดยใช้หมึก ตัวนี้กดเข้าไปแล้วแก้ยากนะคะ กว่าจะหาทางออกเจอ เพราะนั้นอย่าไปกดมันเลยนะคะ ตัวพวกนี้ใครที่มีฝีมือด้านวาดรูป นักเรียนวาดเองได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ มีอีกตัวหนึ่ง ถ้านักเรียนอยากคัดลอกนะคะ จะทำอย่างไรอ่ะตอนนี้ครูมีไอ้ตัววงกลมนี้อยู่นะคะ ครูคลิก กดไปที่วงกลมได้ไหมอ่ะครูเอาตัวนี้ออกไปก่อนนะคะ อ่ะกดไปที่วงกลมอ้าวไม่ยอมไม่ยอมไปไหนอีกละนะคะ อ่านะคะ เวลาที่เรา เลือกเครื่องมือนะคะ เลือกเครื่องมืออย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ครูมีปัญหาก็เพราะว่า ครูเลือกวาดใช่ไหมคะนักเรียน แล้วครูเลือกยางลบ พอครูเลือกยางลบ ครูใช้ยางลบเสร็จแล้ว ครูไม่ได้ ยกเลิกการใช้ยางลบนะคะ ครูปิดออกมาเลย เพราะนั้นครูก็ทำอะไรต่อไม่ได้ เห็นไหมคะ งั้นครูก็ต้องยกเลิกที่ยางลบก่อนนะคะ แล้วก็ออกมาใหม่ อ่า ตอนนี้ เห็นไหมคะ ปกติละ ตอนนี้ ถ้าเราจะคัดลอกนะคะ คัดลอกอะไร ให้เลือกตัวนั้นนะคะ อันนี้คือในกรณีนี้คือเลือก รูปภาพนะคะ อ่ะ คุณเลือกตัวนี้ แล้วก็ไปที่ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ คัดลอก กดคัดลอกหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ คลิกคลิกนะคะ วางนะคะ สั่งวาง อ่า มันจะซ้อนกันอยู่ เราก็ลากมันออกมา เห็นไหมคะ ได้เพิ่มมาแล้วนะคะ แล้วถ้าเราจะคัดลอก อ่า ตอนนี้ครูลบมันก่อนเนาะ นะคะ ลบ ถ้าจะคัดลอกข้อความล่ะ อ่า ครูขยายขึ้นหน่อยนึงนะคะ จะได้เห็นชัดเจน ตัวอะไรเนี่ย สาล้อกันแน่ สถีบอะไรก็ไม่รู้ ใครอ่านออกบ้างนะคะ กดลงไปนะคะ แล้วก็สองครั้งนะคะ แบบนี้ เหมือนเดิมนะคะ คัดลอก คัดลอกแล้วทำไง กดที่ตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง สั่งวาง เห็นไหม ก็มาแล้วนะคะ เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะคะ เรียบร้อย เนี่ยค่ะ ตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนาะนะคะ ที่ครูคัดลอกแบบนี้เมื่อกี้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ พอเราทำงานเสร็จแล้ว เราจะบันทึกข้อความเพิ่มเติมได้อย่างไร ก็ มันบันทึกให้อัตโนมัตินะคะ นักเรียนในตัวนี้ค่อนข้างสบายพอสมควรเลย มาดูเครื่องมือข้างบนนี่นิดนึงนะคะ เครื่องมือที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ มีตัว A นะคะ มีตัว A มีแว่นขยาย และตัวนี้ก็คือมุมมองนะคะ เป็นมุมมอง ตัว A คืออะไร ตัว A ก็จะเลือกเมนูขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เลือกเมนูขึ้นมาเหมือนกัน แว่นขยายคือค้นหานะคะ เราไม่ได้ค้นหาอะไรเนาะนะคะ ปิดมันออกไปนะคะ อ่ะนะคะนักเรียน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาดูสิว่าเครื่องมือที่อยู่ข้างบนนะคะ <coughs> อ่ะตอนนี้นะคะนักเรียน เมนูที่อยู่ข้างบนนะคะ ตัว A สำหรับตัว A นะคะ ตัว A ถ้ากดตัวนี้ก็จะเป็นการเรียกเมนูขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แว่นขยายก็คือการค้นหาสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ ก็จะเป็นการเลือกมุมมองนะคะ จะมีอยู่สองมุมมองก็คือมุมมองอของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ แล้วก็มุมมองเค้าโครงเหมือนพิมพ์นะคะ ตัวนี้ก็ undo เอาไว้ย้อนกลับเวลาที่เราไม่ทำอะไรนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเอาไว้เลือกในเรื่องของการบันทึกหรือการแชร์นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เลือกบันทึก บันทึกเป็นอ่านออกเสียงหัวเรื่องประวัติการพิมพ์อะไรพวกนี้นะคะ การเขียน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ตอนนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ในโปรแกรมนี้ในมือถือนะคะ ก็จะบันทึกให้เราอัตโนมัติแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วพอใจแล้วนะคะ นักเรียนอยากออกไปก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับออกไปได้เลยนะคะ ปิดแล้วเรียบร้อยกลับมาอยู่ที่หน้าต่างตัวนี้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเฮ้ยไอ้ที่เราทำไปเมื่อกี้บันทึกจริงหรือเปล่านะคะ นักเรียนก็ลองกลับเข้าไปดูก็ได้นะคะ แต่ณตอนนี้ครูขอบอกว่ามันบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นไงคะจบไปแล้ว สอง คลิปนะคะ ทีนี้งานที่ครูให้นักเรียนทำนะคะ ก็จะให้นักเรียนนั้นแนะนำตัวเองนะคะ แนะนำตัวเองในโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ก็จะต้องมีชื่อของเรียน มีนามสกุล มีเลขที่มีชั้นนะคะ แล้วก็มีรูปด้วยนะคะ มีรูปของตัวนักเรียนเองนั่นแหละนะคะ นักเรียนจะใช้วิธีการถ่ายตอนขณะที่ทำในโปรแกรม หรือจะไปเลือกจากแกลเลอรี่หรือที่เก็บของเรียนก็ได้นะคะ เอารูปอะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนคิดว่าสวยที่สุดหล่อที่สุดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากให้นักเรียนทำเพิ่มให้ครูก็คือเรื่องของการวาดนะคะ ให้นักเรียนลองวาดด้วยการสัมผัสหรือว่าการใช้ปากกานะคะ จะวาดเป็นรูปภาพแบบไหนก็ได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนเก็บไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องส่งนะคะ ในสัปดาห์ถัดไปเดี๋ยวครูจะทำคลิปในการส่งงาน จะได้ส่งได้ถูกต้องนะคะ งานไม่ตกหล่นไม่หายไปไหนนะคะ ให้เวลาทำได้เต็มที่เลย เพราะนั้นนักเรียนทำให้ดีที่สุด สวยที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนและก็การทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ